สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ประจำวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part แรกคนมีแฟน part ที่ สอง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ สาม คนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินข้างล่างที่นัทจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ เริ่มต้นเรามาดูที่ธาตุไฟคนมีแฟน หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันค่ะ คนมีแฟนนะคะ The Empress บางคนอาจจะเกิดวันศุกร์ หรือคู่กรณีเราอาจจะเกิดวันศุกร์ก็เป็นไปได้นะคะ วันพฤหัสนะ Wheel of Fortune นะคะ สี่ดาบ หกดาบ ในความรักช่วงจังหวะนี้นะคะ ครึ่งแรก บางคนอาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาคนนั้นอาจจะโยกย้ายไปทำงานที่อื่นนะคะ ทำให้เราห่างไกลกันและกันก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะดูเหมือนแบบเงียบหายไป หรือว่าที่ผ่านมาเรากับเขาอาจจะทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรกันก็ได้ มันมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอะทุกคน ระยะทางแล้วก็ในเรื่องของเวลา การฮีลใจ การเยียวยาในเรื่องของจิตใจนะคะ สำหรับใครบางคนน่ะช่วงจังหวะนี้มันเป็นเหมือนช่วงจังหวะดูใจกันจริงๆนะ หมายความว่าแบบมันมันอ่อนไหวนะคะ อาจจะอ่อนไหวด้วยเรื่องของระยะทางหรือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตของทั้งสองฝ่าย อ่ะ มาดูนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับชาวธาตุไฟว่ายังไงบ้าง คุณเป็นคนที่สดใส คุณหน้าเด็ก หรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขานะคะ อายุน้อยกว่าเขา คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง คุณมี energy ที่ดีๆนะคะ มีแต่คนให้ความสนใจคุณ คุณเป็นคนที่อบอุ่นด้วย คอยให้คำปรึกษาเสมอ ปลอบโยนเขาเสมอ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหา The Tower คุณอาจจะเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกระทันหัน คาดเดาไม่ได้นะคะ คาดเดายาก หรือบางทีอารมณ์ของเราเนี่ยอาจจะพุ่งปรี๊ดเดือดง่ายก็เป็นไปได้ หรือเราอาจจะชอบเสียงดังนะคะ The Tower หรือเราทั้งสองคนอาจจะเคยทะเลาะกันมาแล้ว ทะเลาะกันจนบ้านแตกไปเลย ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เคยทะเลาะเคยเลิกลามาแล้วก็เป็นไปได้ คุณเป็นคนที่ขยันมากๆ แล้วก็สู้จะเอาชนะทุกอุปสรรคปัญหานะคะ อ่ะ ต่อมามาดูนะคะว่าครึ่งแรกนี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุไฟ ลืมบอกไปนะ บางคนอาจจะเกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือเขาก็ได้ เราอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนที่เกิดวันอังคารเราหรือเขาก็ได้นะคะ Queen of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิ่งที่เขาจะ action The Hangman ค่ะ The Lover ค่ะ แล้วก็สามดาบนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงจังหวะนี้ครึ่งแรกเนี่ยเขาอาจจะทำบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจ ทำให้เรารู้สึก hurt หรือเจ็บปวดหรือแผลเก่าที่มันเคยมีมันอาจจะ crack ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ย อาจจะมีคำพูดบางอย่างที่ทิ่มแทงใจจากเขาก็ได้ ตอนแรกๆก็เหมือนว่าจะกลับมาคุยกันด้วยดี ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ อ่า แล้วสักพักหลายๆอย่างมันก็เหมือนมีอุปสรรคมาขวางกั้นระหว่างเราทั้งสองคน เรื่องบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้หายไปในความผิดบาปสำหรับบางคนนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ บางคนอาจจะมีเรื่องของมือที่สามมาเก่าก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นที่เก็บขึ้นมาถกเถียงหรือทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะ มันรู้สึกบอบช้ำอ่ะสำหรับธาตุไฟนะ ในช่วงจังหวะนี้เรารู้สึกถอดใจ รู้สึกเจ็บปวดกับเขา เขาก็ไม่ติดต่ออะไรมาเลย เหมือนทิ้งร้าง เหมือนไม่กลับมาแก้ไข ไม่กลับมาง้อคืนดี ไม่กลับมาทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ ในการกลับมาอุตส่าห์คิดว่าจะมาด้วยดีแล้ว ก็กลายเป็นว่า เอ้ย มาทำเรื่องอะไรอีกแล้วเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นกำลังใจให้ธาตุไฟคนมีแฟนนะ ใจเย็นๆนะคะ ช่วงจังหวะนี้ ต่อมามาดูในส่วนของข้อความนะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุไฟ เขาจะบอกว่าอย่างไร ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเหมือนที่หัวใจไม่เคยหยุดเต้น บางทีความรักของเราสองคนอาจไม่เท่ากัน คุณก็รู้ว่ามันไม่ work แล้วเลิกกันเถอะ ต่อมานะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อย่าเก็บเอาพลังงานเหล่านี้ไปอยู่ในใจนะคะ เพราะว่าบางคนแค่มีปัญหากันเฉยๆ อาจจะทะเลาะกันท้าทายกันอะไรแบบนี้นะ อ่ะ ต่อมามาดูต่อนะคะ ข้อความถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกเขาจะบอกว่าอย่างไร I wish I could be a different person เขาปรารถนาที่เขาจะเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมอะ จากนิสัยแย่ๆที่เขาเคยเป็นนะ เขาก็อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนั่นแหละ ไม่อยากจะทำเหมือนเดิมนะคะ เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้ No one understand me about you ไม่มีใครเข้าใจเขานอกจากคุณนะคะ เออ no one understand me but you แต่คุณนะเข้าใจเขา อ่ะ ต่อมา คุณนั่นแหละที่จะเข้าใจเขามากที่สุดนะคะ แต่ละคนแต่ละคู่อาจจะไม่เหมือนกัน บางเรื่องเนี่ยเขาอาจจะพูดชอบพูดประชดประชันก็ได้ มีความรักให้แต่แบบบางทีทำตัวขวางโลกอาจจะไม่ได้คว้าใครเข้ามาทำร้ายจิตใจเรานะคะ แต่อาจจะเป็นคำพูดและวาจาของเขาเนี่ยที่ทำร้ายจิตใจเรา อืม ดังนั้นขอให้เข้มแข็งแล้วก็มีเมตตาต่อกันเยอะๆนะคะ ต่อมาไพ่นางฟ้าจะว่ายังไง ความรักธาตุไฟครึ่งแรกนี้หนึ่งใบค่ะ Abundance ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความรักยังอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยังรายล้อมคุณนะคะ ความสุขยังรายล้อมคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในทางใดก็ตาม ขอให้มั่นใจว่าความรักยังคอย support คุณตลอด ไม่ว่ากับคนนี้คุณจะสามารถไปต่อได้หรือไม่ได้ก็ตาม แล้วแต่คุณนะคะ อยู่จุดไหนจะมีความสุขมากที่สุด จักรวาล support คุณเสมอ ความรักรายล้อมตัวคุณตลอดเวลา ขอให้ธาตุไฟคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ความรักธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บางคนอาจจะเกิดวันพุธ เราหรือเขาก็ได้นะคะ อาจจะเกิดวันพุธ ช่วงจังหวะนี้ความรักมันแปลกๆนะทุกคน ตัวเราก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างมันดีนะคะ พูดคุยกันอะไรยังไงนะคะ แต่เหมือนทำอะไรไปเขาก็ไม่สนใจ มันทำให้ธาตุไฟรู้สึกห่อเหี่ยว รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกเจ็บปวดในเรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณอาจจะกำลังรู้สึกลังเลสงสัยว่าคุณจะเอายังไงดีกับความรักในครั้งนี้กับคนคนนี้ สิ่งที่เขาแสดงออก สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาทำหลายๆอย่างมันเริ่มไม่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ เรามาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับเราว่ายังไงบ้าง คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน หนึ่งไม้ค่ะ Temperance คุณอาจจะดีลกับชาวราศีธนูลัคนาธนูได้ด้วยนะคะ The Chariot ราศีกรกฎลัคนากรกฎได้ด้วย Temperance อาจจะเป็นคนไกลต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย รวมถึงในตัวของ The Chariot นะ เราทั้งคู่อาจจะเป็นคนต่างชาติซึ่งกันและกัน หรือว่าอยู่ห่างไกลพื้นที่ซึ่งกันและกันได้ด้วย ในเรื่องของความรักคุณเป็นคนที่ห่วงใยใส่ใจอบอุ่นนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่คิดมาก คิดวนก็เป็นไปได้ ห่วงเยอะจนเกินไปอะไรประมาณนี้ คุณเป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณกับเขาอาจจะรู้จักจาก ในหน้าที่การงานหรือการเรียนก็ได้ อ่า แล้วก็เราทั้งคู่เนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกกับคุณว่าคุณเป็นคนที่ชอบปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ตัวเองดีขึ้นเสมอ แล้วก็ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบจัด จัดบ้านก็ได้ เป็นคนที่ชอบจัดการหลายๆเรื่องนะคะ คุณเป็นคนที่เอาการเอางานพอสมควร เป็นคนที่มีภารกิจหน้าที่ที่จะต้องทำ ต้องได้รับผิดชอบแทนคนอื่น หรือคุณอาจจะเดินทางไปมาระหว่างประเทศเนี่ยบ่อยๆนะคะ ใช้รถบ่อยมากเป็นพิเศษได้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของสภาวะอารมณ์มันเป็นขาวกับดำมาทุกคน เราอาจจะ อารมณ์เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยนิ่งก็ได้นะคะ อาจจะมีจังหวะของความอารมณ์ร้อนได้ด้วยนะ หรือว่าเรากับเขาเนี่ยเจอกันเพราะว่าเรื่องงานนะคะ ต้องดิวต้องโคกันพอจบจ็อบปิดจ็อบเนี่ยก็ห่างหายกันไปพอถึงเวลาก็กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีงานอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะต่อมานะคะ มาดูว่าครึ่งแรกนี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุไฟ หลายๆอย่างอาจจะยังไม่เป็นไปดังใจนะคะ มันอาจจะติดด้วยอุปสรรค ปัญหา อีโก้ทิฐิของเขาด้วย ความรู้สึกเขา ไม่สนใจไม่ถูกใจการที่เขาถอยออกไปนะอ่ามันอาจจะมีประเด็น ระหว่างกันและกัน หรืออุปสรรคคนรอบข้างอาจจะขัดขวางความรักระหว่างเราทั้งสองคนก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงจังหวะครึ่งแรกอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกัน หรือว่าในเรื่องของการงานการเรียนอาจจะยังได้โคกันอยู่ หรือว่าเรายังเห็นไทม์ไลน์ในกันและกันนะคะ กลับมาโฟกัสกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนิ่งๆ ในความรู้สึกคือนิ่งๆนะคะ เหมือนว่าเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างฐานะการเงินมากกว่าที่จะมาสนใจในเรื่องของความรัก แต่ก็ยังกลับมาให้คุณค่าเราอยู่นะ เออแล้วก็มีโมเมนต์ของการที่อาจจะได้คุยกันนะคะ ได้เจอกัน ได้ทำอะไรที่ดีต่อใจ มีความเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะรู้สึกสงสัยในสิ่งที่เขาทำแปลกใจในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึก ลังเลโลเลใจ แล้วก็เหมือนทำให้เราเนี่ยตัดใจยากนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาอาจจะทำตัวไม่น่ารัก อาจจะทำเหมือนแบบไล่เราไม่ต้องการเราให้อยู่ในชีวิตนะคะ แต่สักพักเอาติดต่อกลับมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าต่อมามาดูข้อความ ถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุไฟเขาจะบอกว่าอย่างไร การรักใครสักคนควรจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ไม่ใช่ดึงให้ต่ำลง ต่อมาค่ะ ฉันถูกสร้างมาเพื่อรักคุณ ฉันอยากจะเป็นคนที่ดีกว่านี้เพื่อคุณ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกอีก มาดูเพิ่มเติม อ่ะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขารู้สึกแบบนี้กับคุณนะคะ เขาปรารถนาที่จะมีอะไรลึกซึ้งกับคุณ แล้วก็ อะไรคือความจริง อืม มันคืออะไรนะคะ บางเรื่องระหว่างเราทั้งคู่อาจจะทำตัวไม่ชัดเจนทั้งสองคน เขาก็คาดเดายากเหมือนกันว่าตกลงเรารู้สึกอะไรยังไงกับเขานะคะ ในสิ่งที่เขาทำตกลงมันคืออะไร ทั้งสองคนต่างอาจจะยังไม่เปิดเผยใจกันแบบตรงไปตรงมาก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของนางฟ้านะคะ นางฟ้าจะว่ายังไง ความรักธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หนึ่งใบ Not the right time ทุกคน ช่วงจังหวะนี้อาจจะยัง ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ อาจจะยังไม่ถึงเวลานะคะ จักรวาลยังจัดแจงอะไรยังไม่เข้าที่เข้าทาง ดังนั้นก็ต้องรออีกสักหน่อยนะ อย่าเพิ่งแบบใจห่อเหี่ยวหรือใจฝ่อทิ้งไป อย่าเพิ่งฟูมฟายอะไรใดๆนะคะ ก็ขอให้ธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ธาตุไฟคนโสด หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ ธาตุไฟคนโสด เมษสิงห์ธนูนั่นเองนะ สิบเหรียญค่ะ เจ็ดถ้วย ครึ่งแรกพฤศจิกานะคะ หนึ่งไม้แล้วก็ King of Wands มีโอกาสที่จะมีตัวเลือกในความสัมพันธ์นะคะ มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบ มีตัวเลือกมากมายเหลือเกิน เกี่ยวข้องในเรื่องธุรกิจการงาน หรือการหาเงินเนี่ยเกี่ยวข้องนะคะเนี่ยผู้คนมากมายมีการติดต่อสื่อสารอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ใครบางคนที่เข้ามาอาจจะเป็นกลุ่มอิทธิพลธาตุไฟเหมือนกันเมษสิงห์ธนู หรือว่าเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่า เป็นคนที่ มีภาวะความเป็นผู้นำ เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้จัดการ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจได้ไหมได้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนว่าเสน่ห์เขานี่เหลือล้น หรือบางทีอาจจะเป็นที่เราก็ได้นะ ดังนั้นเสน่ห์เหลือล้นแบบนี้ก็เลยมีคนเข้ามารักชอบธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟช่วงจังหวะนี้มีตัวเลือกในความสัมพันธ์ โอเคอะทีนี้มาดูต่อนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมสำหรับคนโสด มีโอกาสพบเจอความรักที่ถูกใจ แต่ว่ามันมีประเด็นดราม่า เรื่องราวความรักความช้ำเก่าๆอาจจะยังอยู่ในใจ แต่พลังงานของ The Sun เข้ามานะคะ โอกาสความรักใหม่ๆ คนใหม่ๆ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องอายุน้อยกว่าได้ด้วยเช่นกันนะคะ พลังงาน energy ใหม่ๆ ที่เข้ามาสาดส่องหัวใจ ที่มืดบอดของคุณให้สว่างอีกครั้งหนึ่ง ให้รู้สึกกระชุ่มกระชวย ให้รู้สึกว่าเป็น สิบสี่ อีกครั้งอะไรเยี่ยงนั้น คุณอาจจะเกิดวันอาทิตย์หรือใครบางคนอาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้ด้วย อิทธิพลของ Queen of Pentacles อาจจะเป็นกลุ่มคนธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วยเช่นกัน คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบหาเงินหาทองไฮโซโก้หรูได้ด้วย ชอบใช้ของแบรนด์เนม หรือว่าทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่านะคะ มีโอกาสอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา หรือว่าช่วงจังหวะนี้เวลาที่เราคัดสรรหรือเลือกใครเนี่ย เราค่อนข้างที่จะเลือกคนที่คู่ควรกับเราจริงๆนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้มองว่าธาตุไฟดูดีนะคะ มีเสน่ห์ ดังนั้นมีคนมาหลายล้อมคุณแน่นอน ต่อมาค่ะ แต่คุณยังกลัวแล้วก็กังวล ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็อาจจะยังรู้สึกว่ารอคนเก่า รอคนที่เราแอบชอบอยู่ก็เป็นไปได้ ช่วงจังหวะนี้ยังไงอาจจะมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามาพูดคุยให้คำปรึกษากันและกันอิทธิพลของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นช่วงจังหวะที่เราพบเจอผู้คนจากงานจากการเรียนได้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะพูดคุยกับคนอื่นๆนะ ดังนั้นบางคนอาจจะแชทออนไลน์เยอะเป็นพิเศษนะคะ เจ็ดถ้วยเข้ามาให้เลือกเพียบเลยนะ อ่า แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ เราอยู่ในโหมดที่ความรักเองอาจจะไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ เป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นอะไรที่เป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันนะคะ อ่ามองว่าสภาวะของความรักของธาตุไฟคนโสดนะมีแนวโน้มที่จะได้แชทหรือได้พูดคุยกับใครได้เจอผู้คนมากมายในช่วงจังหวะนี้ แล้วคนที่เข้ามา คนที่สามารถที่จะมาแคลกใจชาวธาตุไฟได้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สุขุมรอบคอบ เป็นที่ปรึกษาเป็นกัลยาณมิตรให้กัน โดดเด่นในเรื่องของเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามา แล้วก็คอยมาปรึกษา support พูดคุยกันประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูข้อความเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้กับธาตุไฟคนโสดนะคะ มีอะไรบ้าง Will you marry me แต่งงานกับฉันนะ นี่มีใครบางคน <laughs> อยากได้ธาตุไฟไปแต่งงานนะเนี่ย คุณมีค่าสำหรับการรอคอย เธอเป็นเพลงโปรดที่ฉันจะไม่ฟังซ้ำอีกแล้ว บางคนยังมี energy ของคนเก่าๆ คุณยังรอคอยที่เขาจะ return กลับมานะคะ อ่า แล้วซึ่งช่วงจังหวะนี้พลังงานฝั่งนู้นคือด้อยมาก ต่ำมาก ห่างหายไปมากเลยนะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูในส่วนของข้อความ เกี่ยวกับความรักนะคะ มีอะไรให้กับคนโสดธาตุไฟ อืม มองว่าสำหรับบางคน energy ไปลงที่คนเก่าที่เราเคยคบกัน เคยแอบชอบ อยู่ก็เป็นไปได้ เคยแอบชอบกัน แล้วก็อาจจะยังเป็นคนที่อยู่ในพลังงานที่แอบชอบนะคะ อ่า แอบชอบ แต่มันก็ต้องมีแนวโน้มว่าเขาน่าจะสนิทแล้วก็ใกล้กับเรามาก่อน อาจจะเกือบถึงขั้นแบบจะได้เป็นแฟนกันหรือแบบใกล้ชิดกันมากๆอะไรประมาณนี้เนาะ อ่า แต่ว่าโดดเด่นไปที่คนเก่านะทุกคน ข้อความที่เกิดขึ้น ใครบางคนเขาบอกว่าเขาอะ ทนไม่ไหวแล้วนะ เขารับอะไรต่อไปไม่ได้แล้ว โอ๊ยไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีประเด็นของเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น เขาบล็อกใช่ไหม I am blocked เขาปิดกั้นนะคะ เขาอาจจะปิดกั้นคุณหรือบล็อกคุณก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเราไปบล็อกเขาหรือเปล่า มันมีการปิดกั้นอะไรกันและกันอยู่นะคะ อ่ะ ต่อมามาดูในส่วนของนางฟ้า นางฟ้าว่ายังไง เขาอาจจะไม่เปิดใจอย่างนี้หรอนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูในส่วนของนางฟ้านะคะ ความรักธาตุไฟคนโสดจะเป็นเช่นไรครึ่งแรกนี้ Communicate clearly การพูดจาสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา มันจะมันจะเป็นกุญแจที่สามารถ ได้รู้ <laughs> ได้พบเจอคนที่ใช่คนที่ชอบ หรือมันเป็นการสื่อสารที่ชัดเจนอะนะคะ มันจะ มันน่าจะง่ายกว่า มันน่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมากกว่านะคะ พูดอะไรที่ตรงไปตรงมาเคลียร์กันไปเลย ทำอะไรที่ชัดเจนนะคะ ใครบางคนช่วงจังหวะนี้ถ้าเขาเข้ามาพูดแล้วคลุมเครือ มาพูดขายฝัน อ่ะ ก็ต้องเข้าใจว่า เฮ้ย เจ้าชู้แน่เลย เจ้าชู้ตัวยงแน่เลยนะคะ แต่ถ้าใครบางคนที่เข้ามาแล้วพูดแบบตรงไปตรงมา จีบก็คือจีบแบบคือชัดเจน แล้วก็แสดงออกเปิดเผยชัดเจนว่ามีใครหรือไม่มีใครสถานะเป็นยังไง อ่ะ สถานะโสดจริงอะไรจริง อันนี้ก็น่าพูดคุยด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าให้คุณน่ะพูดสื่อสารไปเลย พูดไปเลยนะคะ ขอให้คุณได้ได้พูดได้สื่อสารนะอย่ามัวแต่เก็บไว้อยู่ในใจนะคะ บางทีแค่เริ่มต้นการสื่อสารเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ หลายๆอย่างมันน่าจะดีกว่า หรือว่าโอกาสที่จะได้เข้าใกล้ในเรื่องของความรักน่าจะง่ายกว่านะ ขอให้ธาตุไฟคนโสดมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรัก แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ